สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเอกสารที่เป็นรากฐานสำคัญของการปกครองไทยกันนะคะ เอ่อ นั่นก็คือรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ จากเอกสารต้นฉบับที่เราได้มาเนี่ย เราจะมาพยายามทำความเข้าใจภาพรวม โครงสร้าง แล้วก็หลักการสำคัญสำคัญที่อยู่ในกฎหมายสูงสุดฉบับนี้กันค่ะ
ครับ เอกสารที่เรามีในมือตอนนี้คือเป็นส่วนคัดย่อมาจากราชกิจจานุเบกษา ซึ่งก็คือเหมือนเป็นเอ่อสิ่งพิมพ์ทางการของรัฐ ที่ใช้ประกาศกฎหมายหรือประกาศสำคัญต่างๆนะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งฉบับนี้ก็ประกาศใช้เมื่อ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ในเอกสารก็จะมีทั้งส่วนที่เป็นคำปรารภ สารบัญ แล้วก็มีเนื้อหาบางส่วนมาให้ดูด้วยค่ะ
ครับผม
เอาละค่ะ มาลองแกะดูกันเลยดีกว่า เริ่มจากสารบัญก่อนเลยนะคะ
โอ้โห คือเปิดมานี่ละเอียดมากจริง ๆ นะคะ
ครับ กว้างมาก
ใช่ค่ะ ครอบคลุมตั้งแต่บททั่วไป เรื่องพระมหากษัตริย์ สิทธิเสรีภาพ หน้าที่ประชาชน หน้าที่รัฐ
แนวนโยบายแห่งรัฐ
แล้วก็ไปถึงโครงสร้างอำนาจเลย ทั้งฝ่ายบริหาร นิติบัญญัติ ตุลาการ ซึ่งในส่วนตุลาการนี้ก็แยกย่อยไปอีกนะครับ มีทั้งศาลยุติธรรม ศาลปกครอง ศาลทหาร
ยังไม่หมดนะคะ ยังมีศาลรัฐธรรมนูญ องค์กรอิสระ องค์กรอัยการ การปกครองส่วนท้องถิ่น
การแก้ไขรัฐธรรมนูญ แล้วก็เรื่องใหญ่อย่างการปฏิรูปประเทศ
โห คือเรียกว่าเป็นพิมพ์เขียวกลไกอำนาจรัฐทั้งหมดเลยก็ว่าได้นะคะเนี่ย
ใช่เลยครับ การที่มีโครงสร้างที่เอ่อละเอียดมากขนาดนี้เนี่ย ก็อาจจะสะท้อนความพยายามในการวางกรอบกติกาของประเทศให้ชัดเจนที่สุดนะครับ โดยเฉพาะเมื่อพิจารณาว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มาแทนที่ฉบับชั่วคราว
อ๋อค่ะ
ทีนี้มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากในคำปรารภที่เขาคัดมานะครับ คือการพูดถึงกระบวนการร่าง
กระบวนการร่างเหรอคะ
ครับ มีการระบุว่าคณะกรรมการร่างเนี่ยได้เอ่อสร้างความรับรู้ความเข้าใจ ให้ประชาชนเข้าถึงร่าง เปิดให้เสนอแนะ แล้วก็ที่สำคัญคือมีการจัดให้มีการออกเสียงประชามติก่อนด้วยครับ ก่อนนำขึ้นทูลเกล้าเพื่อประกาศใช้
อ๋อค่ะ การเน้นย้ำเรื่องกระบวนการร่างแล้วก็การทำประชามติแบบนี้ดูเหมือนจะเป็นความพยายามสร้างความชอบธรรมหรือ legitimacy ให้กับตัวรัฐธรรมนูญเองเลยนะคะ
ใช่ครับ เหมือนกับจะบอกว่าผ่านกระบวนการที่ให้ประชาชนมีส่วนร่วมมาแล้วในระดับหนึ่ง ตามที่เอกสารระบุไว้
ซึ่งก็นำมาสู่การประกาศใช้จริงณวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ตามที่เอกสารระบุไว้ชัดเจน ถือเป็นจุดเปลี่ยนผ่านสำคัญจากฉบับชั่วคราวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จริง ๆ นะคะ
ถูกต้องครับ และเมื่อเรามองลึกลงไปในหลักการสำคัญสำคัญนะครับ มีมาตราหนึ่งที่ถือเป็นหัวใจหลักเลยก็ว่าได้ คือมาตรา สาม ครับ ที่บอกว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย
อำนาจอธิปไตย
พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นประมุขทรงใช้อำนาจนั้นทางรัฐสภา คณะรัฐมนตรี และศาลตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ
โอ้ อำนาจอธิปไตยซึ่งก็คืออำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศถูกไหมคะ
ใช่ครับ
มาตรานี้ระบุชัดว่าที่มาคือปวงชนชาวไทย แต่ว่าการใช้อำนาจนั้นจะผ่านกลไกหลัก สาม อย่าง คือรัฐสภา คณะรัฐมนตรีแล้วก็ศาล
ครับผม นิติบัญญัติ บริหารตุลาการ
ทั้งหมดนี้อยู่ภายใต้บทบัญญัติรัฐธรรมนูญ และมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเอ่อหลักการนี้มันสะท้อนภาพใหญ่ของระบบการปกครองตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้ยังไงบ้างคะ
คือหลักๆเลยนะครับ มันเป็นการยืนยันรูปแบบการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามที่ระบุไว้ คือกำหนดว่าอำนาจสูงสุดหรืออำนาจอธิปไตยเนี่ยมาจากประชาชน
ค่ะ
แต่การใช้อำนาจรัฐไม่ว่าจะเป็นการออกกฎหมาย การบริหาร หรือการตัดสินคดีความ จะต้องดำเนินไปโดยสถาบันหลักทั้ง สาม คือรัฐสภา คณะรัฐมนตรีและศาล ซึ่งทำหน้าที่ในนามของประชาชน
อืม
และที่สำคัญคือต้องเป็นไปตามกรอบและขอบเขตที่รัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดกำหนดไว้ทั้งหมด
อ๋อ ค่ะ เป็นการจัดวางสมดุลอำนาจตามที่กฎหมายนี้บัญญัติไว้
ประมาณนั้นเลยครับ เป็นการจัดวางความสัมพันธ์เชิงอำนาจ
เข้าใจแล้วค่ะ สรุปสั้นๆ จากที่เราดูกันเบื้องต้นวันนี้นะคะ เราก็ได้เห็นภาพรวมโครงสร้างที่กว้างขวาง แล้วก็ละเอียดมากๆของรัฐธรรมนูญปี หกสิบ รวมถึงขั้นตอนการจัดทำที่เอกสารอ้างถึงการมีส่วนร่วมของประชาชนผ่านเอ่อการรับฟังความเห็นและประชามติ
ครับ
วันที่ประกาศใช้ก็เป็นหมุดหมายสำคัญ
หก เมษายน หกสิบ
และหลักการแกนกลางเรื่องอำนาจอธิปไตยที่เป็นของปวงชนชาวไทย ซึ่งถูกใช้ผ่านกลไกรัฐภายใต้รัฐธรรมนูญ
ใช่ครับ และการที่เราได้เห็นแค่โครงสร้างสารบัญ แล้วก็หลักการสำคัญเพียงไม่กี่มาตราแบบนี้เนี่ยอืมมันก็ทำให้เห็นความซับซ้อนของระบบการปกครองสมัยใหม่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ซับซ้อนจริง ๆ
การที่รัฐธรรมนูญพยายามวางกรอบครอบคลุมทุกอย่างเลย ตั้งแต่สิทธิเสรีภาพหน้าที่โครงสร้างอำนาจไปจนถึงเรื่องใหญ่อย่างการปฏิรูปประเทศ มันก็ชวนให้เกิดคำถามที่น่าคิดต่อเหมือนกันนะครับว่า
คำถามว่าอะไรคะ
ว่าเอ่อหลักการและโครงสร้างที่เขียนไว้อย่างดีในกระดาษเหล่านี้เนี่ยพอถูกนำไปปฏิบัติจริง ผ่านการตีความโดยองค์กรต่างๆ แล้วก็ส่งผลกระทบต่อชีวิตจริงของผู้คนในสังคม มันจะออกมาในรูปแบบไหน จะสอดคล้องกับเจตนารมณ์ที่เขียนไว้ในตัวบทมากน้อยแค่ไหน
อ๋อ ค่ะ นั่นสินะคะ
อันนี้น่าจะเป็นประเด็นที่ต้องไปพิจารณาศึกษากันต่อนะครับ นอกเหนือจากตัวบทที่เราเห็นกันวันนี้ครับ
จริงด้วยค่ะ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะ